3 เหตุผลที่คุณต้องมาเลือกรถในงานมอเตอร์โชว์ 1. คุณจะได้เปรียบเทียบรถยนต์ได้หลากหลายแบรนด์ พร้อมรับข้อเสนอสุดประทับใจ 2. คุณจะได้เลือกรถยนต์ดีๆสักคันแบบไม่กดดัน 3. คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน พบกันที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 ตามมาตรฐานการชมงานในแบบวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข 24 มีนาคม ถึง 4 เมษายนนี้ ณ Challenger Impact เมืองทองธานี
ทีมผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปูเขต 2 กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า ลงพื้นที่ขอคะแนนเสียงจากประชาชน ทีมผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปูเขต 2 กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าเบอร์ 1-6 และทีมผู้ช่วยหาเสียงสมาชิกกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า ลงพื้นที่เดินลุยหาเสียงแจกแผ่นพับแนะนำตัวผู้สมัครภายในซอยชุมชนอิตาเลียนไทยเทศบาลบางปู 11 ถนนท้ายบ้านตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองสมุทรปราการ แบบเคาะประตูบ้านชูนโยบายหลักของกลุ่มภายใต้สโลแกน เขาไม่ทำเราทำพัฒนาทุกพื้นที่ไม่เหลื่อมล้ำนำทีมโดยนายวราพรอัศวเหมผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลบางปูหมายเลข 2 กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า พัฒนาบางปูทุกพื้นที่ไม่เหลื่อมล้ำ แก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติมสาธารณูปโภคในพื้นที่สาธารณะที่อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลตำบลบางปูทุกพื้นที่ พัฒนาถนนเลียบชายทะเลเพื่อเพิ่มช่องทางสัญจรแก้ไขปัญหารถติดโดยต้องสะอาดและปลอดภัย บริการจัดการเก็บขยะทั่วถึงไม่ตกค้าง ขุดคูคลองระบายน้ำเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินโดยติดตั้งกล้อง CCTV พร้อมไฟส่องสว่างให้ทั่วถึงทุกชุมชน ปรับปรุงระบบการเรียนการสอนที่ทันสมัยและพัฒนาบุคลากรให้มีมาตรฐานที่ดีขึ้น ปรับปรุงข้อมูลผู้สูงอายุคนพิการเพื่อให้บริการได้ถูกต้อง ปรับปรุงทำความสะอาดท่อลำรางคลองระบายน้ำทุกหมู่บ้าน และปรับปรุงสนามกีฬาลานออกกำลังกายให้กับหมู่บ้านทุกชุมชน
สู่สวายเบอร์ 5 ทัศพัฒน์บุญประเสริฐภา เบอร์นะครับกำลังเดินทางเข้ามาทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแต่ท่านอยู่บ้านขออนุญาตสักครู่ ถ้าเกิดเสียงนี้ดังไปมากหนวกหูไปบ้างนะก็ขออภัยเลยนะครับและขอฝากไว้กับพี่น้องโปรดไว้วางใจทีมงานกลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าของเราซึ่งนำโดย ที่บอกอยากเจอหลายวันแล้วมาทางนี้เลยนะครับของประตูเหลืองเหลืองเนี่ย ครับผม1 ถึง 6เขามา เสียงก็เพราะ เบอร์ 5 นัทพัฒน์บุญประเสริฐภาเบอร์ 6 ปรีดาทองเงินเศรษฐี นะครับตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าได้บัตร2ใบไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจเลยทั้งสิ้นเลยครับเห็นบัตรสีม่วงกาโทรศัพท์และหยอดลงตู้นะครับบัตรสีชมพูกา 1 2 3 4 5 6หยอดลง เรามีนายกระดับจังหวัดเรามีประธานสภาระดับจังหวัดแต่เรายังไม่มีนายกเทศบาลตำบลบางปูกันแล้ว เรามาช่วยกันสนับสนุนช่วยกันกาให้ทั้ง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
3 เหตุผลที่คุณต้องมาเลือกรถในงานมอเตอร์โชว์ 1. คุณจะได้เปรียบเทียบรถยนต์ได้หลากหลายแบรนด์ พร้อมรับข้อเสนอสุดประทับใจ 2. คุณจะได้เลือกรถยนต์ดีๆ สักคันแบบไม่กดดัน 3. คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน พบกันที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 ตามมาตรฐานการชมงานในแบบวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข 24 มีนาคมถึง 4 เมษายนนี้ ณ Challenger Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.